เพียว อัจฉราพร ลั่น ไทยลุยเต็มที่หวังชนะทุกนัดเพิ่มโอกาสเข้ารอบชิงแชมป์โลก 2025 เพียว อัจฉราพร กัปตันวอลเลย์บอลหญิงไทยหวังชนะทุกนัดเพิ่มโอกาสเข้ารอบชิงแชมป์โลก 2025 วันที่ 28 พ.ค. 68 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก 2025 FIVB Volleyball Women's World Championship 2025 เตรียมจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 โดยรอบแรกของการแข่งขันจะกระจายไปจัดในหลายจังหวัดได้แก่เชียงใหม่ ภูเก็ต นครราชสีมา และกรุงเทพมหานครขณะที่การแข่งขันในรอบ 16 ทีมสู่ได้ รอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นณอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร โดยการแข่งขันจะแบ่งเป็น 8 สายสายละ 4 ทีม และมีผลการจับสลากแบ่งสายดังนี้ กลุ่ม A ไทย อียิปต์ สวีเดน เนเธอร์แลนด์ กลุ่ม B อิตาลี สโลวาเกีย คิวบา เบลเยียม กลุ่ม C บราซิล กรีซ ฝรั่งเศส เปอร์โตริโก กลุ่ม D สหรัฐอเมริกา สโลวีเนีย อาร์เจนตินา สาธารณรัฐเช็ก กลุ่ม E ตุรกี สเปน บัลแกเรีย แคนาดา กลุ่ม F จีน เม็กซิโก โคลอมเบีย สาธารณรัฐโดมินิกัน กลุ่ม G โปแลนด์ เวียดนาม เคนยา เยอรมนี กลุ่ม H ญี่ปุ่น แคเมรูน ยูเครน เซอร์เบีย ล่าสุด เพียว อัจฉราพรคงยศหัวเสาดาวดังทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะชนะให้ได้มากที่สุดเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบต่อไป อัจฉราพรกล่าวว่าชิงแชมป์โลก 2025 เป้าหมายก็คือเราอยากจะเข้ารอบต่อไปให้ได้เราอยากชนะให้ได้ทุกทีมเพราะว่าถ้าเราชนะทุกทีมแล้วเป็นที่หนึ่งของกลุ่มรอบต่อไปจะทำให้เรามีโอกาสที่จะเข้าไปรอบต่อไปมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับน้องๆรุ่นใหม่ปีนี้ถือเป็นโอกาสดีที่น้องๆได้เริ่มผลักดันตนเองขึ้นมาทีมชุดใหญ่พวกเขามี passion มากๆมีความกระหายมีความอยากที่จะเล่นไม่กลัวที่จะทำอะไรซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเราตอนนี้ก็เห็นน้องๆหลายคนที่มีแววโดดเด่นขึ้นมารู้สึกว่าน้องมีความพยายามไม่กลัวที่จะพยายามเข้าหารุ่นพี่ไม่กลัวที่จะเสียมีเด็กหลายคนที่พร้อมที่จะขึ้นมา support พวกเรา